สวัสดีครับหนานเมือง Channel นะครับผมวันนี้ เรามารีวิวนะครับ Mazda สอง นะครับผมปี สองพันสิบสาม ครับ คันนี้เป็นรถ ห้า ประตูตัวสปอร์ตนะครับ ครับมาดูภายในรถนะครับ นี่ครับ ตัวนี้พวงมาลัย power แล้วก็ถุงลมนิรภัยนะครับ ไมล์วิ่งน้อยมากนะครับนี่ครับ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับเกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สเลย คอนโซลคอนโซลสวยนะฮะ หัวกงหัวเกียร์ครบพร้อมใช้งานเลยคันนี้ภายในสวย ที่สำคัญนะครับ มี book service ด้วยนะครับคันนี้ มีประกันเหลือมี book service นะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับ นะฮะ เช็คเข้าศูนย์นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับสะอาดนะฮะเพดงเพดานหลังคา ครับ ไม่มีริ้วรอยเฉี่ยวชนนะครับผม ยางก็สภาพใหม่อยู่นะครับคันนี้ ทะเบียนนะฮะสองกมหก สี่หกสี่ศูนย์กทมนะครับรถสวยมือเดียวออกห้างเลยคันนี้ครับ ป้ายภาษีก็ไม่ขาดนะครับ เดือนตุลานะครับเดือนตุลา บางคนกันชนมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับถ้าลูกค้าซีเรียสก็เราเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเก็บทำสีให้นะครับ นะครับ ประตูเนี่ยฮะ ปิดสนิทดีเหลือเกินนะครับ เป็นพ่อค้าเป็นลูกค้าซื้อไปใช้ก็ติดต่อมาได้คุยกันได้ทุกราคานะครับ นะฮะตะเข็บ ตะเข็บแนวยาวประตูเดิมๆหมดนะครับ มาดูบั้นท้ายนะครับ ยางปีสองพันสิบแปดเลยนะครับยางใหม่อยู่เลย กดปุ่มนะฮะ อ่า ครับ นี่ฮะฝากระโปรง เดิมๆหมดเลยนะฮะ ยังอะไรไม่แรง ยังอะไรไม่แรงครบเลยนะครับ นี่ฮะไม่แรงอยู่ด้านข้าง เปิดดูห้องเครื่องนะครับ ดูห้องเครื่อง ตัวนี้เป็นเครื่องพันห้านะครับดูฮะน็อตไม่ขยับเลยนะครับผม เครื่องเดิมเบ้าโช้คเดิมๆเครื่องพันห้าร้อยซีซีไม่เคยติดแก๊สนะครับ เก็บฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับแนวยาเดิมนะครับ อันนี้ขายที่ สองหนึ่ง สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับใครสนใจจัดไฟนงไฟแนนซ์ก็ ถ้าเครดิตดีก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับผ่อนเดือนละ ห้าพันกว่าบาทนะครับ